Trifle นะครับเป็นขนมที่มีหลายๆเนื้อสัมผัสนะครับส่วนมากจะใส่อยู่ในแก้วนะฮะแล้วก็มีสีสันที่แตกต่างกันไปวันนี้ผมจะทำ Berry Trifle นะครับโดยการใส่ผลไม้ประเภทเบอร์รี่ลงไปหลายๆอย่างนะครับขอเรียกเมนูนี้ว่า Very Berry Trifle แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำตัวเยลลี่ผลไม้แครนเบอรี่กันก่อนนะครับผมนำน้ำแครนเบอรี่นะครับไปตั้งไฟใส่น้ำตาลทรายลงไป ส่วนตัวเจลาตินผงเราใส่น้ำลงไปครับแล้วก็พักไว้ให้เจลาตินพองตัวดีครับพอน้ำแครนเบอรี่เริ่มร้อนนะครับเราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายดีครับปล่อยให้น้ำแครนเบอรี่เดือดต่ออีกประมาณ1นาทีแล้วก็นำออกจากความร้อนใส่เจลาตินลงไปคนให้ละลายดีแล้วก็พักไว้ประมาณ20นาทีให้เย็นลงก่อนที่เราจะใส่ผลไม้ลงไปครับอีกชั้นหนึ่งของ trifle ของเราวันนี้นะครับจะเป็น sponge cake แบบง่ายๆครับ ผลร่อนแป้งกับผงฟูเข้าด้วยกันพักไว้ นำเนยไปละลายในไมโครเวฟหลังจากนั้นก็ตีไข่กับน้ำตาลให้ฟูดีครับ ร่อนแป้งกับผงฟูที่เราพักไว้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งลงไปบนส่วนผสมไข่ หลังจากนั้นก็ตะล่อมให้เข้ากัน แล้วค่อยๆใส่เนยละลายที่เย็นลงแล้วลงไปครับ หลังจากที่เราใส่เนยลงไปนะครับส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราใส่พิมพ์ครับที่รองกระดาษไขนะครับ นำเข้าเตาอบ 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 25 นาทีครับระหว่างที่เค้ก sponge อยู่ในเตาอบนะฮะเดี๋ยวเรามาทำคัสตาร์ดกันดีกว่าครับคัสตาร์ดครีมตัวนี้นะครับเราจะใช้ไข่แดงนะฮะทั้งหมด 6 ฟองนะครับใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะใส่แป้งเราต้องตีให้น้ำตาลกับไข่เข้ากันดีก่อนครับ หลังจากนั้นเราถึงค่อยใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 20 กรัมครับ และแป้งข้าวโพด 20 กรัมเช่นกัน แล้วก็คน แป้งทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะครับเอาละครับ ในหม้อของผมตอนนี้เรามีนมอยู่นะครับเราก็จะต้มนมให้เดือดครับหม้อที่ใช้เนี่ยนะฮะเราต้องคำนึงให้ขนาดกำลังพอดีกับจำนวนคัสตาร์ดที่เราทำเรื่องต่อมาก็คือว่าอย่าใช้อลูมิเนียมนะครับเพราะเวลาที่เราตีหรือกวนคัสตาร์ดเนี่ยครับสีของอลูมิเนียมจะทำให้คัสตาร์ดเนี่ย มีสีเข้มนะครับไม่สวยเลือกหม้อสเตนเลสที่มีโครงสร้างหนานิดหนึ่งนะครับจะทำให้ประหยัดพลังงานด้วยใบนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะว่าหูจับเนี่ยเป็นยางแล้วก็กันความร้อนนะฮะเอาแล้วล่ะนมเดือดแล้วนะครับผมยกออกมาจากความร้อนนะครับเทลงไปทีละนิดครับ สักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็คนครับ หลังจากคนเข้ากันดีแล้วนะฮะ เราก็จะเทกลับมาผสมกับนมที่เหลือในหม้อครับนำกลับไปตั้งไฟครับ ลดไฟลงนิดนึงนะครับไม่ต้องร้อนมากแล้วค่อยๆกวนนะฮะให้คัสตาร์ดของเราเนี่ยสุกแล้วก็ข้นขึ้นครับ เอาละครับสุกแล้วนะฮะ กรองอีกสักรอบหนึ่งนะครับ คนให้ตัวคัสตาร์ดของเราเย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับเอาพลาสติกถนอมอาหารปิดลงไปที่ผิวหน้าแล้วนำไปแช่เย็นพักไว้ก่อนครับ เราสามารถใช้ผลไม้ที่ไม่ต้องเป็นเบอร์รี่ก็ได้นะครับเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะใส่อะไรอะครับ แอปเปิ้ลองุ่นอะไรได้หมดเลยสับปะรดนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาไปแช่เย็นให้เยลลี่ของเราเซตตัวดีครับ เค้กก็สุกเรียบร้อยดีแล้วเช่นเดียวกันนะครับเราลองกดตรงกลางได้ฮะถ้าไม่ยุบก็แปลว่าสุกดีแล้วเราทิ้งที่อุณหภูมิห้องนะครับพักให้เย็นดีก่อนครับเค้กเราพักไว้เย็นแล้วนะฮะตัวคัสตาร์ดครีมตัวนี้นะครับออกมาประมาณนี้เราจะทำให้เบาลงโดยการตีวิปครีมนะครับแล้วก็ใส่ลงไปครับ นี่ครับตะล่อมเบาๆนะฮะให้ส่วนของคัสตาร์ดครีมนะครับเข้ากับครีม เอาละครับตัวเค้กนะครับเราจะตัดเป็นเต๋าๆก็ได้นะครับเราอาจจะหั่นด้านผิวออกไปเล็กน้อย เอาละครับเดี๋ยวเราลองเอาตัวเจลลี่ของเราออกมาจากตู้เย็นตอนนี้เซ็ตตัวดีแล้วครับ และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งเมนูรักหวานๆที่พลนำมาฝากเพื่อเป็นการต้อนรับวันแห่งความรักที่จะมาถึง Very Berry Trifle ครับ